อนาคามิโน อันว่าพระอนาคามีทั้งหลาย เอกปติกาจา เป็นผู้มีภัตหนเดียวด้วย พมจาริโนจา เป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรมอันประเสริฐโดยปกติด้วย โหนติย่อมเป็น ปกติยาวะโดยปกติเทียว เอวังอย่างนี้ โสปิอุปาสโก อันว่าอุบาสกแม้นั้น อุโปสถิโก เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ หุตวาเป็น ตถาเอวะ อย่างนั้นนั่นเทียว อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้ว สัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทิตวาถวายบังคมแล้ว สุนันโต นิสีทิ นั่งฟังอยู่แล้ว ธรรมกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรม สมเยในสมัยตัสมิงนั้น ราชาอันว่าพระราชา ปเสนทิโกสโล พระนามว่าปเสนทิโกศล อคมาสี ได้เสด็จไปแล้ว อุปทานัง สู่ที่เป็นที่บำรุง สัตถุซึ่งพระศาสดา อุปาสโก อันว่าอุบาสก ทิสวาเห็นแล้ว ตังราชานังซึ่งพระราชานั้น อาคฉันตัง ผู้เสด็จมาอยู่ จินเตตวา คิดแล้วว่า มยา อันเรา อุทาตพังนุโข พึงลุกขึ้นหรือหนอแล อุทาหุหรือว่ามยาอันเรา โน อุทาตัพพัง ไม่พึงลุกขึ้น อิติดังนี้